พบกันที่ช่อง YouTube กับผมสายดำนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ จะไปนำนกเข้าค่ายอีกหนึ่งตัวครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นทีเด็ดครับผม ซึ่งมีคนถามซื้อ โทรมา เยอะมาก นะครับ เดี๋ยวผมได้เตรียมกรงที่จะไปใส่แล้ว ซึ่งนกตัวนี้อยู่ไม่ไกลครับผม อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ขับรถสักห้านาทีก็ถึง เดี๋ยวยังไง ไปติดตามกันครับผม ว่าจะเป็นตัวไหน ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าจะเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์ เป็นนกเพาะในค่ายนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันครับผม ว่าจะเป็นนกตัวไหน เดี๋ยวไปเอาที่บ้านเขานะครับผม ติดตามครับผม ถึงแล้วครับผม เราจะมาเอานก ตัวหมายครับผม เดี๋ยวเป็นตัวไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ฮาร์ดนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ผมก็มากับอาจารย์ดำนะครับหรือว่าทางช่อง สายดำนกเขาใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครับคือวันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับหรือว่าทำเกี่ยวกับ การส่งนกที่ผมต่อได้ตัวนั้นนะครับเป็นตัว นกเขาใหญ่คูอ่างตลอดนะครับ เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตอนนั้นจะคู ยาวสิบหกคำ
ใช่
อ่านะครับ
คารม
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีคารมนะครับมีเปลี่ยนอ่างหนุนอ่างนะครับแล้วก็
หนุนซ้อนครูซ้อนหนุนซ้อน
คูซ้อน อ่าคูซ้อนด้วย นะครับผมก็นี่ครับ อยู่ในกรงใบนี้นะครับ มาวันนี้ก็ จะให้ทางอาจารย์ดำหรือทีมงานนะครับไปทำเพาะพันธุ์นะครับผม ไปทำเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์สายอ่างนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรหาอาจารย์ดำนะครับเดี๋ยวผมเอาเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ของอาจารย์ดำเนาะเดี๋ยวผมเอาไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวมา
เปลี่ยนถ่ายกล้องไป
ดูตัวนกครับ นกได้มานี่ ยัง สภาพสมบูรณ์มากนะครับไม่ดิ้นนะครับไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่นะ
นิ่งกริบ
ดูครับ แต่ยังไงผมเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆดูก่อนนะครับจะได้ดูตัวนกชัดเจน
ตั้งแต่ได้มาก็ ยังไม่นี่ใช่ไหมยังนิ่งกริบ
ยังถามว่านิ่งนะครับนกตัวนี้นิ่งนะครับ ไม่ค่อยดิ้นนะครับดูครับ สร้อยคอนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงเล็กนะครับคมๆเลยครับตัวนี้ ยังตกใจนิดหน่อยนะครับ ก็จะเปลี่ยนใส่กรงของ อาจารย์ดำนะครับเป็นกรงใบนั้นนะครับ
เอามาแล้วครับผมเอาโคกมาเปลี่ยนใส่แล้วครับผม
<laughs> นี่ครับอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจสายอ่างนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไงโทรหาอาจารย์ดำนะครับหรือว่า อ่า เป็นช่องของอาจารย์ดำนะครับสายสายสายดำนกเขาใหญ่อ่านะครับผมเดี๋ยวยังไงฝากติดตามทางช่อง
ดำนกเขาใหญ่
ของอาจารย์ดำด้วยนะครับ
ครับผมตอนนี้เอานก มาถึงที่บ้านแล้วครับผม เพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้นี่เองเดี๋ยวยังไงผมจะพามาชมหน้าตาเขาใกล้ๆกันนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ผมตั้งชื่อให้เขาแล้วนะครับผมว่า ยี่สิบห้า เค นี่ครับหน้าตาเขา เจ้า ยี่สิบห้า เค ครับผม ว่าที่พ่อพันธุ์หลักสายคู่อ่างตลอดนะครับผม คารม ผมจะทำมาทำการเพาะ ลูก เขาในอนาคต นี่ครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลย รูปร่างหน้าตาเขาครับ เดี๋ยวยังไง ฝากติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะครับผม ว่า เขาจะให้ลูกออกมา ลีลาน้ำเสียง คารมคูอ่างตลอดคูยาวๆสูงสุดสิบหกคำ ตามแบบฉบับของพ่อ ติดมาหรือเปล่า ฝากติดตามครับผม ในอนาคตครับผม